สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้าถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันทั้งหมดสี่คู่นะครับจัดไว้น่าดูและน่าชมมากนะครับสำหรับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบกันทางด้านไกรทอง พี ยู ผ้าใบพบกับทางด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์พบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์คู่ที่สองการสดครับเป็นการพบกันทางด้านหนึ่งสยามสอเตชพันธ์พบกับทางด้านแก้วนาคาสอธนบวรพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์คู่ที่สามการสดไปรองคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นการพบกันทางด้านเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นเจ้าของแชมป์นับป้องกันกับทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราช พกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยนะครับผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้สมาชิกแอดไลน์เพิ่มเพื่อนครับสมาชิกอย่าลืมนะครับใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับมวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปนะครับอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้นะครับต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น สำหรับคู่มวยผมทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกเป็นคู่มวยที่อัปเดตล่าสุดณเวลานี้นะครับคู่มวยถึงวันชกจริงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสมาชิกเข้ามาดูนะครับใต้คอมเมนต์ผมจะลงคู่มวยเปลี่ยนแปลงไว้ให้สมาชิกดูนะครับ คู่หนึ่งการสดนะครับเป็นการผู้ร่างทางด้านไกรทองพียูผ้าใบพบกับทางด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์พบกับเวทน้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับไกรทองพียูผ้าใบหรือด้านไกรทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์อายุสิบแปดปีนักชกมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวนะครับที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ทางด้านไกรทองนะเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนครับเตะหนักต่อยแรงมาสออ่อยดีนะครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธบอดใหญ่ปาแรงนะครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสี่ด้านเพชรตาขุนสอพงอมรที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเพชรชัยยุทธใต้เพชรบุรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์อายุ สิบเก้า ปีนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทางด้านพรนำโชคครับเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรบางโถงสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับไกรทองพียูผ้าใบนักชกรุ่นน้องครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยเบอร์มวยเนี่ยพอๆกันนะครับประเภทมวยพันบูนะครับเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนครับอาวุธหลักๆเนี่ยเป็นมวยเข่าในนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีการยืนเลยปลายเนี่ยมั่นคง ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนะพรนำโชคนักชกรุ่นพี่อายุจริงเนี่ยมากกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและปลายมั่นคงนะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังๆมาเนี่ยสามไฟล่าสุดครับแพ้มาตลอดครับไปปลายก็ดูว่า เร่งไม่ค่อยขึ้นครับมียุบมีย่นครับโดนบทโดนเบียดก็มียอมกันนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่หนึ่งนะสมาชิกมวยคู่นี้ผมดูว่ารูปเกมการชกครับทั้งคู่เนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกครับประเภทขาแรกขาลุยด้วยกันทั้งคู่ครับน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกถูกใจแฟนมวยครับแต่ผลแพ้ชนะเนี่ยน่าจะวัดกันที่เกมไปปลายครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องด้านไกรทองพียูผ้าใบครับดูว่าการยืนไปปลายด้านไกรทองเนี่ยจะมั่นคงฝ่านะครับลูกบูลูกสู้ธาตุมวยจิตหัวใจโดนต่อโดนเนี่ยดูดีฝ่านะครับน่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านหนึ่งสยามสอเตชะพันธ์พบกับทางด้านแก้วนาคาสอธนบวรพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับหนึ่งสยามสอเตชะพันธ์หรือชื่อเก่าคือดาวดังอีสานควนปิงอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชะพันธ์ทางด้านหนึ่งสยามนะเป็นมวยถนัดซ้ายครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะซ้ายต่อยซ้ายครับตอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะเข้าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะเดินแทงขวางแทงเนี่ยทำได้ดีนะปอดใหญ่ปลาแรงการยิงได้ปลายเนี่ยมั่นคงหัวจิตใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนับชนะคะแนนทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับแก้วนาคาสอธนบวรหรือด้านแก้วนาคาอบจนครพนมหรือชื่อเก่าคือเดวิสมอทัศนัยอายุที่ยี่สิบห้าปีนะครับ นักชกมาจากจังหวัดนครพนมสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรของทีมงานคนจัดทางด้านแก้วนาคานะเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกเนี่ยออกรุนแรงครับแข้งหน้าเนี่ยออกดีรักเตรียมสมองมวยดีนะเตรียมตัวดีเหลี่ยมหักเตรียมเทเนี่ยทำได้ดี หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านนิติกรน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะมาพลิกชนะน็อกยกสองนะครับเตะก้านคอนะครับเอาชนะน็อกยกสองด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับหนึ่งสยามเนี่ยนักชกรุ่นน้องนะฟอร์มช่วงนี้ถือว่าสดมากครับชนะติดต่อมาสี่ไฟรวดกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีกำลังมั่นใจครับสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ดูดีฝ่าแน่ครับรูปร่างชกก็ได้สูงได้ลอยฝ่าด้วยนะครับไฟนี้ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่ครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับอาวุธหลักๆในมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนเลยปลายเนี่ยมั่นคงแต่ชื่อเสียงมวยกระดูกมวยจำนวนการชกประสบการณ์เวทีเนี่ยดูว่าเป็นรองนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับแก้วนาคานักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยเบอร์มวยประสบการณ์เวทีจำนวนการชกเนี่ยชกมามากกว่านะครับอายุจริงเนี่ยมากกันถึงหกเจ็ดปีนะครับประเภทมวยจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วเก่าเกมทับหมัดศอกอ่อยรุนแรง ตามโปรแกรมเดิมทางด้านแก้วนาคาในสมาชิกถือว่าทำน้ำหนักเนี่ยสองรอบในรอบเจ็ดวันเลยครับเดิมทีเนี่ยจะต่อยเมื่ออาทิตย์ที่สามนะครับทางด้านคู่ชกเนี่ยถอนไปครับทางทีมงานผู้จัดก็เลยนำมาชกอาทิตย์นี้แทนครับถือว่าภายใน เจ็ดแปด วันเนี่ยทำน้ำหนักสองรอบนะครับต้องดูด้วยนะครับว่าการยื้อเลยปลายจะมีปัญหาหรือเปล่า ส่วนตัวนะสมาชิกมวยคู่นี้ผมมองดูว่ารูปเกมการชกครับในยกต้นๆเนี่ยน่าจะออกมารับชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกต้นๆเนี่ยประเภททางด้านแก้วนาคาเองก็ประเภทมวยฝีมือต้นจัดจ้านนะครับอาวุธหนักแรงครับต้นๆเนี่ยเกมการชกเนี่ยน่าจะเบียดกันตลอดนะครับแต่เกมไปปลายครับเกมระยะยาวส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านหนึ่งสยามสอเตชพันธ์ครับนักชกรุ่นน้องครับดูว่ารูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีฝ่าแน่ครับจังหวะเข่าวงในก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงทางด้านหนึ่งสยามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีฝ่านะลูกเล็กลูกใหญ่ทำเราเห็นชัดกว่าบทเบียดแล้วแล้วดูว่าโดนต่อโดนทีต่อทีทางด้านหนึ่งสยามเนี่ยดูดีฝ่าครับจะชนะนักชกรุ่นพี่ด้านแก้วนาคาสอธนบวรไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดรองคู่เอกเป็นการพบทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุยี่สิบสี่ปีนักชกมาจากจังหวัดลำพูนครับสูงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านเพชรมงคลเนี่ยเป็นมวยถนัดขวาครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนท้าดวลชวนแรกครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะเตะต่อยหนักแรงมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันเข่าในมีลูกล็อกลักมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับศอกรับประชิดนี่อ่อยดีหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านจอร์จพรัญชัยที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ที่จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนหนึ่งด้านเอกลักษณ์ปอพีรพัฒน์อายุยี่สิบห้าปีนะครับนักชกมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านเอกลักษณ์ครับเป็นมวยถนัดขวาครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงน้ำดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้รุนแรงครับเข่าในมีลูกล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีนะครับการยืนเล่ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะน็อกยกที่สามด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มนักชกรุ่นน้องครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีนะครับกล้าแรกกล้าสวนท้าดวลชวนแรกครับอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะผู้จิตใจเนี่ยสู้ดีแต่ฟอร์มการชกช่วงนี้ด้านเพชรมงคลเองครับถือว่าแย่มากครับ สี่ห้า ไฟหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับทำได้ดีสุดแค่เสมอหนึ่งไฟครับวันนั้นชกกับจอจอร์จพรัญชัยนะครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยเสมอเพียงหนึ่งไฟครับห้าไฟหลังสุดเสมอหนึ่งนะครับสภาพร่างกายและการยืนระยะปลายช่วงนี้ทางด้านเพชรมงคลเองเนี่ยโดนบทโดนเบียดก็เริ่มมียุบมีย่นมียอมครับสภาพร่างกายช่วงนี้ดูว่า drop ลงเยอะนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนักชกรุ่นพี่นะครับอายุจริงเนี่ยมากกันนิดหน่อยนะครับ หนึ่งถึงสอง ปีรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าครับดีกรีเจ้าของแชมป์มวยรอบปูนเสือครับของเวทีมวยช่องเจ็ดสีตัวที่สิบแปดครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดซออ่อยดีนะครับอาวุธหลักๆมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและไม่ปลายเนี่ยมั่นคงฟอร์มการชกช่วงหลังมาก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปนะครับ มวยคู่นี้สมาชิกถือว่านะครับเป็นมวยที่ประเภทมวยมีอายุด้วยกันแล้วทั้งคู่นะครับอดีตเนี่ยเคยเป็นดาวดังประจำศึกมวยไทยเจ็ดสีด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งคู่เนี่ยดังมาจากมวยรอบปูนเสือทั้งคู่นะครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยแฟนมวยชอตู้นะครับเวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ดูว่ารูปเกมการชกมวยคู่นี้ต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกครับทั้งคู่เนี่ยใช้หมัดและศอกด้วยกันดีๆทั้งคู่นะครับใครพลาดโดนใครมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับแต่เกมระยะยาวบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วส่วนตัวเลือกชอบทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนครับดูว่ารูปร่างชกได้เปรียบครับสภาพร่างกายช่วงนี้คิดว่าน่าจะดูดีฝ่าครับบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าโดนต่อโดนทีต่อทีทางด้านเอกลักษณ์เนี่ยจะดูดีฝ่าครับมั่นคงฝ่าลูกบูลูกสู้การยืนและปลายเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มไปได้แบบสนุกสูสีนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับ เป็นการป้องกันแชมป์นะครับของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับเจ้าของแชมป์ก็คือเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นครับพบกับทางด้านผู้ชิงก็คือทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราชพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นหรือชื่อเก่าคือเมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่นอายุสิบเก้าปีนักชกมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ทางด้านเพชรฤทธิ์ ทางด้านเพชรฤทธิ์นะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะครับเอาครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าเนี่ยอ่อยดีนะครับหมัดศอกอ่อยดีลูกถีบทำลายจังหวะเนี่ยใช้ดีนะครับเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับผู้จิ้วใจเนี่ยสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับพร้อมกับคว้าแชมป์มาได้นะครับวันนั้นแล้วไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านโฟวินมรัตนบัณฑิตรายการเดอะฮีโร่มวยไทยในตำนานนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์หรือด้านสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องอายุยี่สิบปีนักชกมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางด้านสิงห์ดำนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยฝีมือนะครับ อาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับรักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับหมัดศอกในอ่อยรุนแรงนะครับเชิงชกฉลาดเหลี่ยมตัวดีนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทไม่ดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดนะครับก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านแหลมโพสิทธิ์ขุนวสันต์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านอีคิวซังสอสราชีพจังหวัดอุบลราชธานี มวยคู่นี้สมาชิกฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์ พอหอมกินนะครับนักชกรุ่นน้องเจ้าของแชมป์นะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันเห็นนะครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปาแรงการยืนไล่ปลายมั่นคงฟอร์มการชกช่วงนี้ถือว่าสดมากนะครับชนะติดต่อมา สามสี่ ไฟรวดครับทางด้านเพชรฤทธิ์เองเนี่ย อาวุธที่ใช้ได้ดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นมวยที่ใช้ลูกถีบทำลายจังหวะใช้ดีนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับผู้ท้าชิงนะครับสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์หรือด้านสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องครับนักชกรุ่นพี่ฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่าสดมากครับชนะติดต่อมาสี่ไฟรวดครับทรงมวยทางมวยประเภทมวยถนัดซ้ายครับฝีมือดีตั้งรับจับทางดีครับอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดแต่ข้อเสียเปรียบผมดูว่าเวทน้ำหนักชกเวทเนี้ยเสียเปรียบนะปกติชกอยู่เวทเล็กกว่านะแล้วก็รูปร่างชกเนี่ยดูว่าเสียเปรียบด้วยนะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกเนี่ยมวยคู่นี้สมาชิกถือว่ามวยนะครับเกรด A บวกประจำศึกเกียรติเพชรด้วยกันทั้งคู่นะครับต่างทั้งคู่เนี่ยต่างโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะติดต่อมาคนละ สามสี่ ไฟต์ด้วยกันทั้งคู่นะครับถือว่ามาเจอกันในช่วงเวลาที่ถูกคู่ถูกเวลามากครับส่วนตัวนะครับมวยคู่นี้ผมดูว่าเกมการชกนะครับของมวยคู่นี้ก็น่าจะต้นๆเนี่ยน่าจะออกมานะครับชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกต้นๆทางด้านสิงห์ดำแล้วก็ประเภทจัดจ้านครับต้นจัดจ้านนะครับอาวุธหลากหลายคล่องแคล่วนะครับเกมการชกเนี่ยน่าจะเบียดกันตลอดนะครับไปวัดกันที่เกมไปปลายนะครับส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบทางด้าน เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นนะครับดูว่าเข่าในด้านเพชรฤทธิ์เนี่ยดูดีฝ่าครับจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดำแทงเนี่ยน่าจะทำได้ดีฝ่านะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าครับลูกเล็กลูกใหญ่ทำแล้วเห็นชัดฝ่าครับน่าจะบทเบียดชนะสิงห์ดำยุทธสุราชไปได้แบบสนุกพร้อมกับป้องกันแชมป์ของ เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไว้ได้แบบสนุกสูสีเลยนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่ที่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านไก่ทองพียูผ้าใบนะครับดูว่าเข่าในไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงฝ่าบูสู้ทรหดอดทนฝ่านะครับจะบทเบียดชนะพรนำโชคสอบภูมิพัฒน์ไปได้แบบสนุกคู่ที่สองการสดนะครับผมเลือกชอบทางด้านหนึ่งสยามสอเตชพันธ์นักชกรุ่นน้องนะครับดูว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีฝ่านะไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าบทเบียดแล้วนะครับจะชนะแก้วนาคาสอธนบวรไปได้แบบสนุก คู่ที่สามการสดนะครับผมเลือกชอบทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับนักชกรุ่นพี่นะครับ ดูไว้ปลายเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับรูปลักษณ์รูปร่างชกก็ได้สูงที่ลอยฝ่าน้อยและบทเบียดแล้วจะชนะเพชรมงคลสู่กีฬาให้ต้มไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่นะครับเลือกชอบด้านพิษฤทธิ์นะครับพอหอมกลิ่นดูว่าไปปลายครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าการเย้ยปลายมั่นคงฝ่าจับบทเบียดชนะสิงห์ดำยุทธราชไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะครับประจำวันเสาร์วัน สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะครับประจำศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกชอบที่คู่ที่หนึ่งการสดเลือกชอบด้านไก่ทองพียูผ้าใบนะครับดูว่าเข่าในปลายเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับการยืดปลายมั่นคงฝ่าบูสู้ทรหดอดทนฝ่านะครับจะบทเบียดชนะพรนำโชคสอบภูมิพัฒน์ไปได้สนุกชอบด้านไก่ทองพียูผ้าใบไปได้เป็นมวยเด็ดตามตัวที่ตัวที่หนึ่งครับสำหรับมวยเด็ดนะครับสำหรับมวยช่องเจ็ดครับอาทิตย์นี้ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมและก็ทุกคู่เนี่ยรูปเกมการชกเนี่ยน่าจะออกมาสนุกคู่ขี้สูสีเกือบทุกคู่นะครับ